ตลาดคืออะไร ตลาดคือสถานที่ขายสินค้าต่างๆ เพื่อให้ผู้บริโภคนำไปใช้ในชีวิตประจำวันต่อไป ตลาดสดที่ดีควรเป็นอย่างไร ห้า ข้อง่ายๆ เมื่อเลือกใช้บริการได้แก่ ข้อ หนึ่ง ไม่มีน้ำขังเฉอะแฉะในทางเดินของตลาด ควรแห้ง เพื่อความสะอาดของผู้บริโภคทุกคน ข้อ สอง อากาศถ่ายเท อากาศปลอดโปร่ง ไม่ร้อน มีลมพัดผ่าน ข้อ สาม แยกห้องน้ำชายหญิง เพื่อความสะอาดและสะดวกในการใช้บริการ ข้อ สี่ ไม่วางสินค้าบริเวณทางเท้า และไม่ควรวางอาหารต่ำกว่า หกสิบแปด เซนติเมตร เพื่อป้องกันสิ่งสกปรกกระเด็นใส่ ข้อ ห้า มีถังขยะถูกสุขาภิบาล ซึ่งจะแบ่งออกเป็นตามลักษณะการแบ่งแยกขยะดังนี้ ถังขยะสีเขียว ใช้สำหรับรองรับขยะที่ย่อยสลายได้ อินทรีย์วัตถุที่ย่อยสลายเน่าเปื่อยง่าย หรือขยะเปียก เช่น เปลือกผลไม้ เศษอาหาร พืช ผัก และผลไม้ เป็นต้น ถังขยะสีเหลือง ใช้สำหรับรองรับขยะที่สามารถนำมารีไซเคิลได้ หรือขยะแห้ง เช่น แก้ว กระดาษ โลหะ พลาสติก เศษผ้า เป็นต้น ถังขยะสีแดง ใช้สำหรับรองรับขยะที่มีอันตราย หรือขยะมีพิษต่อสิ่งมีชีวิตและสิ่งแวดล้อม เช่น หลอดไฟ ถ่านไฟฉาย กระป๋องสเปรย์ กระป๋องยาฆ่าแมลง และยาปราบศัตรูพืช ภาชนะใส่ยาทำความสะอาด ภาชนะใส่น้ำมันเครื่อง และภาชนะบรรจุสารอันตรายต่างๆ เป็นต้น